ผัดพริกผักบุ้ง นี่ กินง่ายๆทำง่ายๆ ผัดพริกผักบุ้ง นี่ กินง่ายๆทำง่ายๆ ใส่ต้มเลยก็ อ้าวสวัสดีครับเจอกับช่องประสานเผือกงามอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูกินกันง่ายๆสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคยครับ ผัดผักบุ้งเนาะนี่ ผัดผักบุ้ง ใส่กากหมู พร้อมกับ ต้มหัวปลา ทับทิมเนาะไม่ใช่หัวปลาแซลมอนนะครับเป็นหัวปลาทับทิม วันนี้ลุงนันจะมากินกันง่ายๆสไตล์ลุงนันเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ บรรยากาศจากงาน บวชก็มาทานอาหารกันอีกเช่นเคยก็ขอขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชม กันนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน นะ และเป็นหลานๆที่เข้ามารับชมลุงนันขอขอบคุณครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามและรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อ ให้ลุงนันทำคลิปออกสู่สายตาบรรดา FC ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้มาทานอาหารกับลุงนันเลยได้เลยนะครับวันนี้กินกันไม่ยากเนาะผัดผักบุ้งเนาะ พร้อมกับน้ำพริก แล้วก็หัวปลาทับทิมต้ม <laughs> ไม่ใช่หัวปลาแซลมอนหรอกครับหัวปลาทับทิมอ่ะมาลองกินกันมาทานด้วยกันนะครับ ซดน้ำคล่องคอก่อนเนาะ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอดครับอร่อยจริงๆอร่อยมากๆครับเนี่ย ผัดผักบุ้งบำรุงสายตาเนาะ กินเยอะๆเนาะ นี่หากินง่าย ทำไมอร่อยอย่างนี้ โอ้ย หัวผักกาดเค็มจิ้มน้ำพริก ว้าว ยอดครับ ยอดจริงๆอร่อยมากๆ เนื้อเยอะครับหัวปลาทับทิม ว้าวว้าวคล่องคอดีจังเลยครับซดน้ำร้อนๆ ซดน้ำเนาะ ว้าวว้าว ผักบุ้งกัน อร่อย ว้าว ซดน้ำคล่องคอดีจังเลยครับ โอ้ เนื้อขหวาน หัวปลา หัวปลา ต้องขอประทานอภัย FC ครับ กินไม่สุภาพก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อันนี้หัวปลาทับทิม ไม่ใช่แซลมอนนะครับ หัวปลาทับทิม อร่อยครับ ตบตูดด้วยผัดผักบุ้ง ผักบุ้งและผัดพริกนะ ผักบุ้งผัดพริก สุดยอด อร่อยครับ เหนียว ยอด สุดยอด สุดยอด แซ่บได้หลาย อร่อยดีครับ หัวปลาทับทิมเนี่ย ว้า อร่อยจริงๆครับ เอาครับ คลิปนี้ ลุงนันขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง <laughs> กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ